สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมวันนี้นะพามาดูอีโคคาร์ที่กำลังน่าใช้เลย ส่วนคันนี้นะใครกำลังหาสเปคนี้เลยนะผมเป็นตัว Toyota Yaris ตัว 1.2 Sport นะผมคันนี้ปี 2022 แล้วนะเป็นโฉมที่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้าฉลามหัวค้อนนะครับผมนี่จะเป็นตัว Minor Change เลยแบบนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะใช้งานมาประมาณแค่ 20,000 กิโลเองนะผมถือว่าน้อยมากนะรถคันนี้อายุประมาณสัก 3 ปีได้นะผมถึงปัจจุบันนี้วิ่งแค่ 20,000 โลนะผมคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆ ส่วนราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ 429,000 บาทนะผมฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่เท่าไหร่นะผมผ่อนมากสุด 7 ปี 84 งวดนะตกอยู่ประมาณเดือนละ 7,000 ปลายๆถึง 8,000 นะผมใครกำลังหานะรายได้อยู่ประมาณ 14,000 15,000 อยากได้รถอีโคคาร์สักคันไปใช้งาน บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมส่วนวันนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูนะ ตัวนี้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างเดี๋ยวพาดูส่วนต่างๆนะผมว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ถ้าใครถูกใจอย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะผมโทรติดต่อผ่านผมส่วนตัวได้เลยนะเซลโอเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านนะผมหรือใครอยากมาดูรถตัวจริงก็มาได้ที่เพชรยนต์รถมือสองนะผมสาขามีนบุรีนะตัวเสรีไทย 68 แยก 1นะผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพเลยนะเรียนเชิญทุกท่านเปิดบริการ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับผมอ่ะไม่รอช้าคุณพี่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรวมเก๋งมือ 2 ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง TikTok โอเพชรยนต์นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพาดูเลยตัวนี้นะจะเป็นโฉมหน้าแบบนี้หน้าแหลมๆหน้าหล่อๆแบบนี้เลยก่อนจะเป็นตัวหน้ากลมแบบตัวฉลามหัวค้อนอะไรพวกนี้นะ โดยดีไซน์ตัวนี้จะเป็นปี 2022-2023 เนี่ยที่มันก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะผมจะได้เป็นโฉมหน้าแบบนี้นะทางไฟหน้านะครับผมจะได้เป็นตัว Multi Reflector นะไฟ Daytime ตัวนี้มีให้ นี่สวยงามนะผมตัวนี้ไฟตัดหมอกจะไม่มีนะไฟตัดหมอกจะไม่มีนะครับผมตัวนี้นะกระจังด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นออกสีดำนะครับผมโลโก้เป็นโครเมียมนะโลโก้เป็นโครเมียมตัวนี้ไม่มีร่องรอยนะ นี่ไม่มีคราบไม่มีร่องรอยตัวนี้โครเมียมเดิมๆแท้ๆทะเบียน 9194 แบบนี้เลยตัวฝากระโปรงนะครับผมนี่ สันเหลี่ยมสันคมตัวสีต่างๆอยู่ครบ นะครับตัวนี้กระโปรงไม่มีเปลี่ยน กรอบไฟหน้านะผมเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะครับนี่สวยงามเลยแก้มทั้งสองฝั่งนะไม่มีร่องรอยเฉียวชนไม่มีร่องรอยไปเบียดตรงไหนมาเลยนะสำหรับคันนี้คือดูแลดีมากนะครับผมแถมตัวนี้กระจกได้เป็นกระจกเดิมแท้นะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าเลยนี่คุณพี่ นะกระจกเดิมทั้งคันรอบคันเลยนะผมด้านหลังก็มีนะเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าเลยส่วนตัวนี้ได้แม็กอลอยนะครับผมนี่ตัวนี้แม็กอาจจะมีร่องรอยการเบียดฟุตบาทนิดนึงนะตัวนี้ เดี๋ยวผมปรับแก้ให้นะครับผมตัวนี้ มันออกคุณพี่นะเนี่ยจะขัดออกตัวนี้นะอาจจะเป็นเดี๋ยวมีเราเก็บงานให้ตาม process แน่นอนนะส่วนตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปปี 2022 ตัวนี้เป็นยางเดิมของตัวรถเลย ผลิตนี่ ผลิตช่วงสัปดาห์ที่ 14 นะปี 22 นะครับผมแต่ถ้าเช็คแล้วนะถ้ามันใช้งานมาพอสมควรแล้วถ้าดอกยางมันสึกมันอะไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณพี่เอายางปี 25 ไปเลยนะจะเป็นดันลอบจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณพี่แน่นอนนะครับ สวยงามกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีให้พร้อมนะครับ นี่เป็นกรอบแบบนี้นะไฟเลี้ยวเดิมๆเดิมแท้ไม่มีแตกไม่มีหักร้าวนะครับผมส่วนตัวนี้กระจกเป็นเดิมๆนะตัวนี้จะไม่มีตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้แต่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมแถมให้คุณพี่นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เลยนะคิ้วกันศาสตร์นะ สี่มุมคุณพี่ฝั่งนู้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าใครอยากดูแล้วก็โครงสร้างด้านในกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เสา B ฝั่งนี้ข้างคนขับตัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะ สวยงามตัวนี้ผลิตปี 22 นะเดือนเมษายนคุณพี่นี่แผ่นเพจตรงนี้เดิมๆแท้ๆนะนี่ผลิตเดือนเมษายนนะครับ เสา A เหมือนกันตัวน็อตเดิมๆคุณพี่น็อตไม่มีขยับนะ สวยงามเลยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะใครอยากได้ไมล์น้อยๆรถเก๋งไมล์น้อยๆนะผม นี่ไมล์ 20,000 นะดูโครงสร้างคุณพี่เดิมๆนะนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่ sealer ด้านข้าง ตรงประตูกรอบประตูต่างๆเดิมหมดนะครับนี่เม็ดอาร์คด้านล่างนี่ก็เดิมหมดคุณพี่ เม็ดอาร์คนะเป็นตุ่มเลยนี่แน่นๆเลยนะผมแผงประตูเดิมๆตัวนี้หุ้มด้วยหนังพร้อมกับเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะผมตรงแผงประตูฝั่งนี้นะจะเป็นโครงสร้างเดิมหมด นี่ แผงประตูด้านหลังก็เหมือนกันคุณพี่นี่เดิมๆแท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้ใครกำลังอยากได้นะ ระบบล็อกเด็กมีให้นะครับผมเป็นปุ่มล็อกเด็กนะ เปิดจากด้านในไม่ได้นะครับผมถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับผมส่วนกระจกด้านหลังนี้นะเป็นเดิมของ Toyota รอยกันฝ้าเสาอากาศต่างๆนะครับผมสปอยเลอร์ด้านบนมีให้แล้วนะเรียบร้อยเลย ตัวนี้เป็นตัวฉลอง 60 ปีนะผมมีสติกเกอร์ให้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะ ครบแน่นอนคุณพี่ส่วนตัวนี้นะจะมีกล้องถอยให้นี่ กล้องถอยอยู่ฝั่งนี้นี่ พร้อมเลยนะฟังก์ชันด้านในต่างๆพร้อมเลยสำหรับตัวนี้เป็นแค่ตัวสปอร์ตแต่ยังน่าใช้นะครับนี่สเกิร์ตด้านหลังนะ เดิมแท้โรงงานเลยนะครับผมใครอยากได้นะตัวนี้สีเทาดำคือ ก็ขายดีนะ ขายดีเลยนะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวฝาท้ายยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมไปเปิดให้นะเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับ ส่วนตัวนี้แผงประตูต่างๆมีให้ครบแล้วนะ แล้วก็ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องดูประตูว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้น่าจะเปิดไม่ได้น่าจะเป็นตัวกิ๊บล็อกน่าจะมีประตูตรงกิ๊บล็อกนิดนึงนะผมแต่ตัวเนี้ยคือบ่งบอกเลยว่าด้านหลัง ตรงเบาะด้านหลังนะผมจะปรับแบบ 60-40 ได้นะ ตัวนี้ นี่ คือมันจะปรับพับได้นะตามตัวของ ยาริส5ประตูนะผมต่างๆนี่มันจะพับเบาะได้แบบนี้ ทั้งสองฝั่งพับแบบ 60-40 นะผมแล้วก็จะมีตัวจุของเก็บของในช่องนี้ได้เลยนะ เนี่ยก็คือกว้างๆนะผมด้านล่างก็จะมีตัวยางอะไหล่ต่างๆตัวนี้ปี 22 จะเป็นตัวยางอะไหล่ มีให้แม่แรงต่างๆมีให้ครบเลยนะครับผม คืออุปกรณ์การเปลี่ยนยางต่างๆดูแลยางต่างๆคุณพี่ตอบโจทย์แค่ในนี้คันเดียวเลยเบาะด้านหลังพาชม เบาะหนังตึงๆคุณพี่ดูนี่หนังตึงๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะเบาะคันนี้ไม่มีย้อมแมวเดี๋ยวมีทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดนึงคุณพี่นะตัวนี้ นี่ช่องใส่คาร์ซีทได้หมดนะครับผมตัวนี้นะภายในห้องโดยสารคือตอบโจทย์แน่นอนนะใครอยากได้นะครับผมพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆออกคนเดียวจบคุณพี่นะสำหรับคันนี้ อ่ะพอมาถึงด้านหน้ากันเลยนะผมพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะหน้าปัดเลื่อนไมล์ตัวนี้ไมล์ 20,000 นะไมล์ 26,346 กิโลเมตรนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ส่วนจอกลางตัวนี้นะเป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับผม นี่มีเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องถอยให้ชัดเจนนะครับผมตัวนี้แอร์ออโต้ด้วยนะนี่ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแบบขั้นบันได CVT แบบนี้เลยนะแล้วก็ตัว มันจะมีตุ่มนี่ ตรงนี้เป็นสายชาร์จ wireless ได้นะครับผมตัวนี้ด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี่ที่ใส่แก้วกาแฟต่างๆตัวนี้ได้แอร์แบ็ก7ใบนะผมเป็นรถครอบครัวขนาดที่แบบเล็กๆเลยนะใช้งานได้ปกติ ไฟด้านบนนะครับผมนี่ใช้งานได้ปกติ ที่กันแดดนะนี่ที่บังแดดมีให้ด้านบนอักขระยันต์ต่างๆไม่มีนะครับ สวยงามคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนคุณพี่ถ้าใครกำลังสนใจยาริสสักคันไปใช้งานนะ แนะนำเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับยาริสคันนี้นะครับ มาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะผมห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTiE นะตัวนี้ด้วยกำลังเครื่อง 1.2 ลิตรนะผม ประมาณ เท่าไหร่นะ92อ่ะผมจำเป็น 94 ขออภัยคุณพี่ 92 แรงม้าตัวนี้นะครับผมด้วยกำลังเครื่องนะผมเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันไปถึง 23.3 โลลิตรนะเป็นอีโคคาร์นะผมขับขี่ในเมืองสะดวกสบายแน่นอนคุณพี่นะด้วยกำลังเครื่องนะครับผมเครื่อง 1,200 ใครอยากได้สำหรับผู้หญิงหรือสำหรับพี่ผู้ชายนะผมอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันขับขี่ไปทำงานต่างๆตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้ยาริสคันนี้เลยนะผมตัวโครงสร้างตัวเครื่องนะผมตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับนี่ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะตัวนี้เครื่องยนต์ไม่มีสะดุดน้ำมันไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะสำหรับคันนี้แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นตัวเดิมของ GS นะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวผมดูคุณภาพให้ดูวันเดือนปีถ้าหมดแล้วผมเปลี่ยนให้ทันทีเป็นลูกใหม่ให้เลยนะครับผมอ่ะดูโครงสร้างแล้วตัวนี้เดี๋ยวเรามีการนะผมปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดทำการสปานะผมตัวห้องเครื่องให้หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆของเหลวต่างๆทั้งหมด ผมดูแลให้นะครับผมพร้อมกับตรวจเช็คสภาพรถนะ ของทางบริษัทชิคนะครับผมตัวนี้ตรวจเช็คสภาพรถได้นะผมพร้อมกับใบรับประกันนะผมใบรับประกันใบ cert ต่างๆ ออกมา 5 ดาวเต็มแน่นอนนะตัวนี้ตรวจประมาณ 254 จุดนะครับผมจับหนักจับเต็มสำหรับตัวเครื่องห้องเครื่องต่างๆนะผมตัวเกียร์ต่างๆ ตรวจให้หมดเลยนะครับผมส่วนโครงสร้างตัวนี้ตรงเบ้าโช้คนี่คุณพี่ตัวเม็ดอาร์คต่างๆไหลเรียงกันเป็นแถวเลย ตัวน็อตเดิมๆนะคุณพี่น็อตไม่มีขยับ สีไม่มีเปลี่ยน ไม่มีย้อมแมวแน่นอนคุณพี่สำหรับคันนี้นะนี่ตัวคานด้านหน้านะครับรูกลมต่างๆมีให้ครบเลยนะ เดิมแท้ไทยโคอิโตะตาปั๊มแบบนี้เลยคุณพี่ นี่ สวยงามนะครับผมนี่ด้านหน้าตัวน็อตยึดนะผมตรงยึดฝากระโปรงน็อตเดิมๆนะไม่มีขยับสำหรับคันนี้ ตัวคานตัวรูกลมด้านหน้านะผมเบ้าโช้คเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมเดิมหมดเลย นะคุณพี่ต้องขออภัยนะสีมันจะเป็นสีแสงแบบนี้นิดนึงนะคุณพี่ ส่วนฝากระโปรงตัวน็อตนะครับน็อตไม่มีขยับนี่คุณพี่ดูนะ ดูใกล้ๆกันเลย นะครับนี่ น็อตไม่มีขยับ sealer ด้านข้างรูระบายอากาศนะ อยู่ครบทั้งหมด sealer นี่คุณพี่ดู เรียงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างเขาสีเขานะรูระบายอากาศรูกลมทั้งหมด นี่สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าพร้อมจริงๆสภาพพร้อมใช้นะคันนี้ เดี๋ยวเอาไปปรับสภาพเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม เอาไปล้างนะเอาไปล้างเอาไปทำสปานะตัวเบาะตัวด้านในตัวหน้าห้องเครื่องนะต่างๆ ให้หมดเลยคุณพี่อยู่ใน process เรียบร้อยแน่นอน แค่คุณพี่นะครับผมมาหาผมโทรติดต่อมาหาผม ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาคุณพี่ถึงบ้านทั่วประเทศไทย หรือถ้าใครไม่สะดวกมารับรถคุณพี่ เรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะผมหรือว่าใครอยากได้ใครรีบร้อนอยากได้รถคุณพี่ มาหาผมนะ ล่าสุดมีทำการรับรถนะคุณพี่ มาหาผมจัดไฟแนนซ์ภายใน 2 ชั่วโมง คุณพี่รับรถขับกลับบ้านได้เลยนะ เร็วแรงทะลุนรกแน่นอนนะคุณพี่นะสำหรับตัว ของทางเพชรยนต์นะครับผมคือบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะ ขอย้ำอีกทีตัวนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 นะผมตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตปี 22 คันนี้ไมล์อยู่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะผมใครกำลังสนใจ ราคาตั้งขาย 429,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆถึง 8,000 ใครสนใจอาชีพข้าราชการนะผมย้ำอีกทีข้าราชการพนักงานบริษัท เครดิตดี มีบัตรเครดิตตอนนี้นะผม เครดิตดีคุณพี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะ สูงสุด 7 ปีผ่อนสูงสุด 7 ปีนะผมแต่ถ้าดอกเบี้ยพิเศษจริงๆ 4 ปีผ่อนระยะสั้น 2.29 จับไปเลยคุณพี่นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครสนใจนะ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรติดต่อ 0886513730 add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยครับผมเซลโอเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ